แม่ง ไล่ยิงผม
แล้วมึงจะไปไหน
ลืมว่าต้องข้ามสะพานก่อน
ขับเองเลยพี่
ไม่ได้ผมขับเองผม
เดี๋ยวก็บึ้มบ้ามอีก
ไม่บึ้มหรอกมือขับระดับพระการ เปิดแมปทุกเสี้ยววิอะ
ดุนบอกแต่เขาอะไรจะบึ้ม เขาอะไรจะบึ้มมึง
แล้วมึงจะเปิดไฟฉายให้คนเขาเห็นทำไมเนี่ย
ได้ที่สนุก
ก็เมื่อกี้มันมืดมันมองไม่เห็นน่ะ
มึงก็เปิดรีเชดดิ
โอ้ เปิดไงอะ
ไอ้สิ่งที่เขาไม่บ่นไม่ด่าแล้วไม่ทำนะ ชอบเหลือเกิน
แน่นอน
เลาะไปต้นไม้เนี่ย ทางมีไม่ไป
เลาะมาหาทางไง
เดี๋ยวออกถนนเดี๋ยวออกพากูเข้าพุ่ม
พี่ปั้นบอกพยายามขับลัดอะ
คุณแก๊ปอิดเหลือป่ะทำอะไรดิ
หืม
อิดเหลือ
เหลือ
ทำบ้าน
เหลือเยอะดิรวมๆได้ประมาณเกือบ2 ลังเต็มเลย เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวผมอัพเวล3ไว้ให้พรุ่งนี้
อัพเวลสี่ดิ
ปูนต้องไปฟาร์มปูนเขียวกัน
ถนนขาวอยู่ไหนวะ
มันมาทรงแปลกๆว่ะพวกนี้ พวกที่มายิงเราอะ นี่ มัน
ถนนขาวทิศเอส
ยังไง
นี่ครับนี่ครับ
ขวามือ
หญิงคนนั้นยกเสื้อของเธอต่อหน้าสุนัข เธออยากรู้ว่ามันจะตอบสนองอย่างไร แต่สุนัขกลับไม่แสดงอาการใดๆ จนเจ้าของมันมา หญิงสาววางเสื้อของเธอ
ดูหนังในเฟซอีกแล้ว
เพราะอนาคตเพื่ออายุ
รวบรวมอิฐ
เอ้ย ตัวเฮียอะไรไล่เมื่อกี้
เขาใช้เงินเก็บทั้งหมดเพื่อซื้อของฉัน
กล่องไม่ได้สองในกล่องพี่เอป่ะ
โอ้ยลมใครลมใคร
ฮัลโหลของที่เขียนหมายเลข2ของพี่ป่ะ
ตู้หรือเปล่า
โมยอยู่
ลมใครวะ
ทีให้ทะลุป่าไม่ทะลุนี่
ก็เนี่ยทะลุอยู่เนี่ย
มึงทะลุไปตรงๆเลยไงทิศเอสอะตรงไปเลยตรงไปเลย
ไม่ได้เราต้องขับตามถนนสิ
โอ้ยเหี้ยเอ้ยน้ำมันมึงจะเยอะหรือไงวะ
โอ้ยเดี๋ยว
เลาะไปต้นไม้เนี่ย ทางมีไม่ไป
ทำไม เดี๋ยวก็ชน
ถ้าขับรถไม่
คือตรงไปน่ะ
ตาย
เติมน้ำมันได้ไง
มึงตรงดิ่งไปน่ะมึงก็ทะลุออกไป B4 แล้ว
เดี๋ยวชนไง
แค่นี้มึงยังไม่ชนเลยเนี่ยมึงขี่มาเรื่อยมึงก็ยุบแล้วเนี่ย
มันยุบอยู่แล้วคันเนี้ยดู replay ได้
กูเพิ่งซ่อมให้มึงอย่าพูด
มันยุบอยู่แล้วดู replay ได้
กูซ่อมให้ไปแล้ว
ดู replay ได้ครับมันยุบอยู่แล้วครับคนละคันครับ
กูซ่อมให้ไปแล้วเมื่อกี้ก่อนกูซ่อมรถทุกคันเลย
ไม่ใช่ครับ
มึงไม่ต้องกดแผนที่ดูมึงขับอย่างเดียวกูดูให้เอง
ไม่ต้องไงตัง
ออกข้างหลังเลยข้างนู้นออกไปได้ เอาที่ทำรถไปด้วย
เอาไปแล้วครับ ไม่ชนหรอก มือขับระดับพระการ
กดซ่อมให้รถทุกคันตอนนี้กู
เบรก
ก็บอกว่ามันยุบอยู่แล้ว
ได้ทูบ็อกมันมา
ดู replay สิ
อ้างอ้าง
เออ
นั่นไงไอ้สัตว์ไม่เบรก
เอาก็พี่เอบอกให้ตรงอย่างเดียวอะ
เรียบ
ก็
ต้นไม้มันขวาง
มึงไม่ต้องกดแผนที่ดูบ่อยๆกูดูให้เอง
ไปแล้ว
ไม่กดไม่กดอ่ะ
เดี๋ยวกูบอกเองอะตรงไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
เถียงเถียง
กูนั่งกดซ่อมรถตั้งคันให้
เบรกดิไอ้
อ๋อ
ประตูก็
สัตว์มัน
ก็
ซ่อมให้
ไม่ทะลุ
ตรงอะ
เกาะก็ซ่อมให้
แล้วไม่บอกเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้ว
โอ้ไอ้สัตว์มึงขับรถมากี่แม่งต้นไม้มึงก็รู้มึงจำเต้นมากี่ชั่วโมงแล้วเนี่ยไอ้ต้นไม้ไหนมันทะลุได้ไม่ต้นไม้ไหนทะลุไม่ได้ฮะ
ไม่พี่ก็บอกให้เลี้ยวหลบต้นไม้บ้างสิ
นั่นไง เสื่อไป
ก็พี่บอกไม่ให้เปิดแมปอะก็ไม่รู้ไงต้นไม้อยู่ไหน
โอ้ยควายเอ้ย
เอผิดไง
ไอ้ควาย
เอผิดแหละเอผิดแหละเออคุณเอผิด
เออ
เถียง
แล้วบอกว่า
เถียง
อ๋อ
แบบให้ขับตรงอย่างเดียวก็ชนต้นไม้ดิ
มึงก็ จอดอย่างนั้นแหละกูขับเองก็ได้งั้น ไอ้เหี้ยแม่งต้องให้บอกเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอีก
เออ